ต้องขอบอกเลยว่าความรู้อะไรต่างๆของเรานั้นผมลืมไปหมดแล้วแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ลืมก็คือเกอร์กาโกลาเฮ้ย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 พึ่งกดเริ่มพึ่งกดเริ่มเอ้ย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 ช่วยด้วยตายคู่อะไรของเขาเนี่ยคนไทยแลเนี่ยเอ้ยซอยเนี่ยสวยเนี่ยอย่ก็ตายไปเบรกกันเบรกกันเอ้า เบคอนเอ้าแล้วทำไมไม่ช่วยฉันล่ะเบคอนเอ้ยซอยน่ะโอ้ยไม่ใช่เพื่อนฉันเอ้ยอยนะช่วยด้วยฉันจะตายแล้วฉันจะสิ้นใจตายโอ้ฉันจะต้องสิ้นใจตายตรงนี้ล่ะเฮ้ยไปไปไปฉันจะต้องสิ้นใจตายตรงนี้ไปไปเฮ้ยมาแล้วฮีหลอกฉันนู้นนู้นตายกันหมดแล้วพี่เท้ใช่กองเท้เอาระบบตายแล้ว พี่เดบไปเอาฮ่าฮ่า,าอะไรน้องเห็นเหตุการณ์เหรอน้องเป็นคนดูพี่เหรอชื่อว่าเจม1 9 9แล้วชื่อเขาจะเป็นเท่ยังวะชื่อเขาเป,เป็นตัวใหญ่อ่ะไม้น้องเอ้เห็นไหมพี่นอนตายท่านอนตายก็ชั่วเลยทำไมถ่านนอนตายผมเป็นแบบนี้ <c oughs> ของจริงไหมไปเช็คโอ้เขาไล่เพื่อนแน่เลย ก็ถามว่าของจริงไหมไปเช็คแอ้แบกด้วยโอ้ oh, ดูชื่อผมโอ้ oh, ชื่อผมมันเป็นตัวพิมพ์เล็กธรรมดาน้องเขาไม่ซื้อมาจากไหนวะเอฟเฟคร้านค้าเหรอขณะที่เราตายรอคนอื่นเล่นจบนะผมจะมาลองหาดูร้านค้ารายวันอะไรอย่างเงี้ยบับเบิ้ลแทไอีป้ายชื่อหรือจะอันนี้วะชื่อแทอยีสีน้ำเงินเหมาะกับเราอยู่นะเนี่ยของจริงพี่แท้ของจริงตัวปลอมเราพิมพ์ไปโอ ทำไมชื่อผมไม่เป็นสีน้ำเงินวะและ้วทำไมเราต้องอยู่ที่โหลวะ <c oughs> อันนี้เลือกด่านเหรอเขาวงกดเลยผมมีทริกนะสมมุติว่าน้องๆโดนจับไปในเขาวงกดนะถ้าเกิดว่าอยากหาทางออกเขาวงกดให้ได้ให้น้องชิดซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวหันไปทางซ้ายอย่างเดียวน้องจะเจอกับทางออกอย่างแน่นอนเอาละเรามาเกิดที่ไหนมาน้องตามพี่มาตามพี่มายอ่ยอๆยอ่ยอๆให้กันพี่จะพาน้องออกทางออกเอง ชิดซ้ายไว้ถ้าเจอเลี้ยวเจอแยกปุ๊บให้เลี้ยวซ้ายอย่างนี้เลี้ยวซ้ายอย่างนี้เลี้ยวซ้ายอย่างนี้ปุ๊บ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 ,บทำไมเรากลับมาที่เดิมวะทฤษฎีนี้ที่พี่พูดไปลืมลืมไปแล้วน้อง <c oughs> ลืมลืมไปก่อนทฤษฎีเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวออลืมลืมลืมลมันไปง่าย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 พี่กินน้ำโคกะนะโอ้โหตัวจริงเช็คมาละโอ้โหพี่แถะอะไรน้องถ้าน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยปกป้อพี่ปกป้อพี่เฮ้ยน้องไม่ต้องมากอยู่ใกล้เลยไปล่อเพียงไปไปล่อเพียงไปไปอุ้มพี่เดี๋ยวกลับมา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 เพื่อนมันไปยังไปยังเฮ้ยเฮ้ยโรล่มคือเดือบโผล่ชดมาแล้วเพื่อนพี่มาแล้วพี่มาแล้วเอ้ยไอ้เหมียวมาจากไหนเนี่ย มาฉันชุบนายขึ้นแล้วเพื่อนมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้พื่อนเดืยวมาเฮ้ยสวยเนี่ยไอ้ช่วยดิสวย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 ไปเออเออเออตายทุกคนเลยพี่โอ้ยยังมีอารมณ์มาคุยกันอีกโอ้โอ้เล่นกับพี่ตายทุกคนไม่ต้องกลัวทำไมทุกคนอยากให้ผมเล่นอีเวนต์นะครับพอผมมาเล่นด้วยทุกคนก็ตายกันหมดนะไม่มีใครได้ที่หนึ่งหรอกมาโอ้โอ้เอ๊ะแทนีเขารวประสบการณ์ของคุณ สวยน้องวิ่งไปเลยพาพี่หนีไปจากตรงนี้พี่รู้น้องย่าจะโหดนะดูการโอ้โหอีหมดเข้าเนี่ยขี่อะไรเนี่ยขี่ดาวแล้วก็มีเอฟเฟกเหมือนสเก็ตบอร์ดรูปพดดาวเลยนะเออผมเกิดมาแล้วผมก็โอ้ผมเห็นแวบๆนั้นมันตามผมมาเนาะถ้าเราตายรอบ2อันดับหนึ่งเราคงเป็นได้แค่ฝันมันคงเป็นได้แค่ฝันน,นนั้นแหละอันดับหนึ่งอะถ้าเราตายตอนนี้หยุดไล่ใช่ไหมกินโพวก่อนแงม เฮ้ยเฮ้ยไม่อย่างทางไหนวะอันตรายอันตรายนะไอ้พวกเขามงกดใสๆอย่างเงี้ยมันไม่รู้ว่ามีมอนเตอร์อยู่ข้างหน้าเราหรือเปล่าอุ้ยตาย้ยข้างหลังตายไปว่ามอนเตอร์โอ้ใช่มันต้องมาตรงนี้ไอ้ละครชั่วร้ายเอ้ยน้องอย่าไป no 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 เ้สียงเวลานหลังเฉันจงนชนะ h m อ g ที่เท่าไหร่วะเนี่ยที่เ็อ้ยคุมกันพี่เอ้ยพี่พิมอะไรเนี่ยพี่พิมไม่ค่อยถนัด ไปแปลเอาแล้วกัน <mir> ว <anda> <is> ่าพี่พิมพ์อะไรกุมกันบีนะกุมกันพีนะน้องทุกคนเลยล่ะคืออะไรอ่ะพี่ขอโทษพี่พิมพ์ไม่พิมพ์ไม่ค่อยถนัดอ่าพี่ถ้าพี่พี่พี่ไม่กล้าพิมพ์อ่ะเอาตรงๆเลยพี่กลัวเวลาพี่พิมพ์เนี่ยมันจะมีมอนสเตอร์มาฆ่าเราเว้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอุทยเทจัดเทจัดโอ้ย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 เฮ้ยน้องอมเข้ามาสวยสวยน้องคนนี้น้องจะเล่นเป็นนเนี่ยวิ่งผ่านโล่เพื่อให้มอนสเตอร์มันติดเว้ยเพื่อให้พวกผีอีเวนต์มันไล่เราไม่ได้เอ้ยชุบพี่ตรงนี้แล้วเราจะชุบกัน อุยอะอุยอยู่นิ่งอุยอะอุยอะมานี่เดี๋ยวพี่ช่วยเองผมว่าเราหาที่แอบดีกว่าเว้ยยิ่งอยู่ที่คนเยอะเหมือนมันจะตามไปที่คนเยอะอ่ะผมขอมาอยู่ซอกมาอยู่มุมนะปล่อยให้เอฟซีผมเป็นเหยื่อล่อเพื่อผมได้ที่หนึ่งนะผมจะวิ่งไล่ชกแต่ละคนเลยวิธีจัดการเอฟซีทางอ้อมเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยว้าโะกำลังระแวกอีกทางนึงอยู่โนา น้อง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 ตายหมดเลยใครตามผมมาตายหมดเลยอะ่ะน้องพี่รู้แล้วเป็นการทักทายหมุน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 ช่วยไม่ทันอีอีฮึยพี่รู้ละถ้าช่วยทนันมันคงไม่เป็นแบบนี้หรอกเฮ <c oughs> ้ยมีซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยเราอีกแล้ว <c oughs> แต่ท่าแบกแบบนี้ฉันไม่ชอบเลย เลือดมันลงหัวฉันนะเพื่อนฉันอาจจะตื่นมาอีกทีนึงฉันอาจจะปวดหัวนะเพราะฉะนั้นนายช่วยฉันอย่างถูกวิธีได้ไหมถึงแม้วม่ามันจะมีตัวอะไรไม่รู้วิ่งไล่หลังไอ้อออไนูบก็ตายแล้วเฮ้ยผมไม่เล่นนานแล้วเว้ยเกือบเกือบหกเจ็ดเดือนนะผมขอที่หนึ่งได้ไหมมันจะได้แบบว่าเออมีกำลังใจในการเล่นลลนะสวยครูคิดวมันไม่เร็วไม่แล้วผมก็กดวิ่งแล้วนะทำไมมันวิ่งไม่เร็วเลยวะไอ้นูบ ฮะตอบฉันมาอย่างนี้นะพี่อ้วนช่วยด้วยใครพี่อ้วนวะเฮ้แล้วเขาขาดมาเฮ้ยไงนายนายไอ้นุ๊ไอ้นออไอคนที่เราอยากให้มันตายมากที่สุดแต่มันไม่ตายมันดันเป็นเราเฮ้ยฟอนต์ผมขึ้นแล้วนะแท้อีสีน้ำเงินนะตัวหนังสือนี้โ,โหแล้วทำไมคนมันเยอะจังวะ เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวลองคัดที่เหืือนเป็นจุดเกิดไงอาจจะไม่ใช่ว,ว่าแฟนขับลองเนี้ยลองวิ่งมาอุย้ยรอบพิเศษวะอะไรวะโปร่งใสมันคืออะไรอ่ะถ้าผีเป็นสใสๆแล้วใครจะเล่นได้ <laughs> ผมยังไม่ตายซำตายซ้อนหรอวะอะไรเนี่ยบอดถัดไปจะมองไม่เห็นและจะปรากฏตัวเมื่ออยู่ใ,ใกล้ๆคืออะไรคือว่าเขาหมายความว่าเราจะมองไม่เห็นผีจนกว่าผีจะมาอ,อยู่ใ,ใกล้ๆแล้วเหรอ ไอ้เขาวงกดล่องหนนี่ก็เล่นยากพอตัวแล้วนะเนี่ยมันล่องหนจริงแต่ว่าผีมันแอบ,บอยู่หลังกำแพงล่องหนได้เฮ้ย <Hey, S 1> น้องผีมันจะตำตำแหน่งคนเล่นเยอะๆน้องหนีหนีอย่ามาใกล้เว้ย <laughs> อย่ามาใกล้อายน้องละโอ้ยถอยไปถอยไปพไ,ไ,ไปอยู่คนเดียวนะน่าจะปลอดภัยดีนะไอ้พวกดีโอ,โอ,โอ้อย่างนี้ผีก็ไล่เราดีน้องเราจะต้องแอบ,บอยู่คนเดียวให้ได้เลยนี่นี่นี่อย่ามาใกล้เลยเด้อเฮ้ยน้องไอ้พี่จะได้ที่หนึ่งเหรอน้องผมจะหนี ผมไม่หนีจากอีเวนต์เหรอมีคนตายแปลว่าผีจะต้องค่อยๆมาแล้วเฮ้ยตำแหน่งฝั่งนั้นก็มีคนตายเพราะฉะนั้นตรงนี้เราห้ามขยับโอ,โอ้โอ้ว้ผีใสาตายหมดเสียงตายลุ้นๆเลยบอกแลวอย่าตามผีน้องดูมันยากมากเลยผีมันตัวใสๆอ่ะโอ้โหใครที่เป็นเอฟซีแล้ววิ่งตามผมตายหมดเลยหย Oh! ช่วยพีทมีมาแล้วมาแล้วลหินชะของฉันหินเราฉันตายหมดแน่เลย <c oughs> ตายหมดเลยเอยฉันเกิดดีวะเฮ้ย <c oughs> <Hey, S 2> ฉันหวาแล้วอุ้มคนแรกของทีมของเกมที่ผมเพิ่งช่วยคนแรกเลยปะเนี่ยมาอยู่ห่างๆไอ้พวกนั้นไว้ให้พวกนั้นรออูอ้แต่ว่าถ้าเราไม่กลับไปช่วยพวกน้องเขานะน้องเขาจะตายหมดแน่เลยยังไม่มีโอกาสได้เล่นด้วยซ้ำน้องเขาตายเพะวิ่งตามเราเฮ้ยเฮ้ยพีฝามันไหนฟามาช่วยไงน้องเฮ้ยน้องกลับมา อ้วิ่งนี้อะไรโอ้ๆผีๆๆโหๆๆโอ้โหตานี้ไม่มีใครได้เล่นเลยเว้ยมัวแต่วิ่งตามผมแล้วผีมันเข้าหลังตายหมดเลยอ่ะตรงกลางอ่ะน้องเอาดีๆนะน้องเอาดีๆคนอื่นเข้าตายหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่เราเนี่ยเราจะทิ้งคนอื่นจริงเหรอวะเขาก็เป็น FC พี่นะ้ยพี่จะไม่ทอดทิ้งใครพี่จะไปหาพวกน้องเอ๊อย่านะเจอนนผีมันใสอ่ะเราต้องดูดีๆแต่ถ้าเราช้าน้องเขาก็จะตายเว้ย โอเคโอเคทุกคนโอเคโอเคเกิดหมดแล้วใช่ไหมนั้นตายหมดแล้วน่าจะช่วยไม่ทันอุ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วว้ามันมาอีกแล้วอุ้ยตายหมดเลยได้ยินเสียงกระดูกหักแกระแกรกะแกรกว้าะจะตายภาวนาให้ตานี้เราไม่หลุดจากที่สามได้ไหมหนึ่งสองสามก็ยังดีเว้เพราะตานี้เราน่าจะอู้สวยได้ที่สาม ถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่งผมจะไม่เลิกเล่นเกมนี้ผู้เล่นโหนี่ด่านอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้แล้วว่านี่มันโดนแล้วตายป่าวะเช็คของดิมันลงไปไม่ได้เหรอทำไมลงไปไม่ได้เนี่ยเฮ้ยตรงนี้จุ๊กผีได้แล้วเนี่ยเฮึบอย่างงี้เฮืบอย่างงี้อย่างนี้เลยเฮ้ยทำไมผมเริ่มวิ่งเร็วเหมือนสมัยก่อนแล้วแปลว่าผมเริ่มกลับมาเก่งแล้วใช่ไหมวิ่งดึงโดดอ่ะฮะรอดชีวิตเป็นเวลา3นาทีโอเครอช่วยเพื่อนนะ เราวิ่งหาออกจากเอฟซีแล้วแปลว่าผียังไม่ตามเรามาทําไมโอ,โอ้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 น่ากลัวกว่าผีนะพวกน้องเนี่ยตามมาทําไมวะ <c oughs> ตามกันมาทำไมวะเดี๋ยวผีก็มากินนี่หมดหแล้วก็วไม่มีใครช่วยใครได้นะเว้ยถราเรายืนกระจุกอะแล้วถ้าเราไม่เล่นแยกนะเรารวมกันอย่างนี้ตายหมดเราตกแล้ววะเรา,า,เราตายปะวะฮ้ยตายปะเนี่ยฮ้ยเราไม่ตายเหรอ เฮ้ฮแบบที่มันเจ๋งจังวะอย่างนี้ก็วิ่งจุกมันเลยดิแบบนี้ผมได้ยินเสียงคนตายนะโอ้มีไอ้โนบดนไล่ยอยู่ตรงนั้นรอเลยรอเก็บซากรอเก็บซากอืมไหนไอ้โนบไอ้โนบโดนไล่อยู่อืรอเก็บซากรอเก็บซากทำไมฉันอยู่ตรงนี้ทำไมฉันอยู่เตรงนี้โอ้และไอน้นนบรอดน้องนัตายหมดเฮ้ยวิ่งผ่านทุกคนมาเพื่อมาช่วยพี่ใช่ไหม ต้องใช่แน่ๆเลยฮีโร่ของฉันสวยไอ้ตัวคนนี้น่าจะเล่นเก่งนะเนี่ยเพราะเขามีแบบเหมือนสเก็ตบอร์ดอะอย่างนี่ผมบอกไปเว้ยเก่งนะเนี่ยดูทรงเนี่ยโอ้ issements ตงเก i ยวแตงเกียว <c oughs> นึกว่าจะตายแล้ว <c oughs> คน AFK เแบบนี้ต้องล่อผีมาฆ่าข้ามันเลยข้ามันเลยข้ามันเลยฆ้ามันสิข้าฉันขาันทำไมเอาล่ะ แต่ถึงเราจะเล่นกากแค่ไหนเราอยู่อันดับ3นะเพราะ f อเราแต่ละคนเหมือนจะอ่อนให้เรานะเพื่อยอดเยี่ยมน้องพี่แถะอะไรอีกวะน้องเดี๋ยวพี่จะคุยด้วยมามีอะไรวะว่าไงอู้อะไรน้องพิมพ์อู้ทำไมอ่านไม่ออกเลยอ่านไม่ออกเลยจอยไรส์อะไรเนี่ยน้องแต่งตัวเป็นตัวอะไรกครูคิดโอย้ยังไม่มีโอกาสได้วิ่งเลยโอ้ยถ้าช่วยน้องแล้วเนี่ยเอ้ย วางข้นลงเดี๋ยวนี้นะเยียบย่ำศักดิ์ศรีของฉันเกินไปแล้วว่าแต่ถ้าช่วยแบบนี้เธอไปหามาจากไหนล่ะฉันอยากได้บ้างจังเลยโอ้โหแล้วผีสามตัวผีสามตัวปัดสามตัว no no <c oughs> กับท่าช่วยสุดแปลก no no ทุกคนพยายามจะช่วยผมเว้ยผมเห็นความตั้งใจของทุกคนที่พยายามเข้ามาช่วยผมช่วยผมเดี๋นี้นะ รวยแตงกิวเดี๋ยวผมจะช่วยน้องเองน้องวิยะมันทญไมมันแบกไม่ได้เนี่ยเอาคนนี้มาก่อนแล้วกันใครวะเนี่ยเอาละเอาละอันนี้ใครวะเนี่ยคนไทยโว้ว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 อะไรใครไม่ไม่อะไรเราเฮ้เฮ้ฝีไปอีกแล้วหาที่ปลอดภัยในเกมนี่มีไหมเนี่ยไม่ก็เนี่ยโอ้ยน้องแกี่ปานมาทำไมแล้วเขาก็จะตายคามือพี่เนี่ย ้ย hey, อย่าตามมาถ้าโดนผีไล่อะหวังว่าจะเจอที่ปลอดภัยนะโอเคหาห้องที่แบบว่าไม่มีใครนะ่าจะเกิดหรอกเอาตรงนี้นะตรงนี <c> ้น <oughs> ะฮึบฮ่าอย่ฉันชุบเธอเองจริง <c oughs> เรียบร้อยแล้วพวกเธอก็ยังตามมาทันนะพี่อะไรอีกเล่นบลูไหมบลู Blue อะไรวะบลูฮารเวนเหรอบลู Blue อะไรเ <c oughs> ต้นนี่น้อง อ้าวเต้นจริงเว้ยเล่นหรอไม่พี่บอกให้อีกคนเต้นเข้าได้ไหมอะไรน้องพี่ไม่ได้บอกว่าจะเล่นพี่บอกว่าให้เต้นปปป ออโหลอโหลอโหลมารับคนเข้าแกงแมวบวมอีอครับผมสมัครตอนนี้เพียงเดือนละ50บาทเท่านั้นสมชายกดเครื่องคิดเลขหน่อยดิมันตกวันละเท่าไหร่วะตกวันละ1บาท60สตางค์เองครับพี่แท้ทํา1ล้านวันเท่ากับพี่จะได้1ล้านบาทมูฮาฮ่าฮ่าหนึ่งล้านวัน1ล้านบาทมัน2,000ปีนะสมชายแล้วให้สองคนนี้มันจะใช้เพลงอินเดียชวนคนเข้าแกงทําเพื่ออะไร